สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูน้อยนะคะวันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆเตรียมหนังสือเล่มสีเหลืองนี้ขึ้นมาเลยค่ะสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะแล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่23เลยค่ะลูก หน้า23นี้นะคะก็จะสอนเกี่ยวกับค่าของเงินและราคาสิ่งของนะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนครูจะอธิบายก่อนเนาะเงินนะคะเงินเนี่ยเราสามารถนำไปซื้อสิ่งของได้นะคะ ต้องมีค่าเท่ากับจำนวนสิ่งของนะคะถ้าสิ่งของนั้นราคามากกว่าเด็กๆมีเงินน้อยกว่าเด็กๆจะไปสามารถซื้อได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องค่าจำนวนของเงินกันนะคะรูปแรกเลยค่ะลูกเด็กๆดูนะคะ หนูดูนะคะรูปแรกเหรียญแรกเลยคือเหรียญ1บาทนะคะคุณครูจะอ่านให้หนูฟังนะคะลูกหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งบอาทอบาท1บาทแล้วเด็กๆก็ไปดูรูปภาพขวามือค่ะรูปภาพขวามือก็มีลูกอมนะคะอมยิ้มนี่เองนะคะเขาเขียนตรงนี้คือเลข1แล้วก็โดนัทเขียนเลข5นี่คือจำนวน5บาทแซนด์วิชราคา8บาทเด็กๆไปดูซิลูกเมื่อกี้ครูอ่านแล้วใช่ไหมคะคำว่า1ก็หมายถึง1บาทหนูไปดูซิรูปไหนที่มีราคา1บาทเมื่อเด็กๆเจอแล้วเด็กก็ไปวงกลมนะคะข้อต่อไปเหรียญ2บาทสองอ2บอาทบาท2บาทเด็กๆก็ไปดูรูปภาพค่ะไม้บรรทัดราคา5บาท ยางลบราคา2บาท กบเหลาราคา7บาทเด็กๆไปดูซิ ราคาสินค้าตัวไหนที่ มีค่าเท่ากับหลักเท่ากับจำนวนเงินเมื่อกี้ครูอ่านแล้วนะ2บาทเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวงกลมรูปอะไรคะ ไปวงกลมเลยค่ะลูกต่อไป หออาหาไม้โท5บอาทอบาท5บาทเด็กๆไปดูสิคะรูปไหนเอ่ยรูปภาพไหนนี่รูปอะไรลูกแตงกวา ตรงนี้คือเลขอะไร เลข5ม้าน้ำและลูกชิ้นราคา7บาทเลข7เสาเอียงแล้วก็น่องไก่ราคา10บาทเลข10มี1กับ0เด็กๆไปดูนะคะแล้วก็ไปวงกลมนะคะ ข้อต่อไป สออีบอ10บออาทอบาท10บาทไปดูรูปภาพค่ะลูก ไอศครีมราคา15บาท15มี1กับ5อันนี้ก็ไอศครีมเหมือนกัน ราคา10บาท10มี1กับ0แล้วก็ไอศครีมเหมือนกันอีกเป็นแบบตักนะคะ ราคา20บาท20มี2กับ0เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวงกลมรูปไหนเอ่ย นะคะต่อไปนะคะแบงค์ค่ะแบงค์20ยออียีไม่เอกยี่สออีบอ10บออาทอบาท20บาทคุณครูอ่านคำว่า20นะคะนี่คือค่าของเงิน20บาทเด็กๆก็ไปดูรูปภาพสิลูกรูปไหนที่มีราคาของราคาเท่ากับ20บาทรูปแรกน้ำปั่น ราคา15บาท นมราคา10บาท แล้วก็น้ำแก้วนี้ราคา20บาทเอ๊ะเมื่อกี้ครูน้อยบอกค่าจำนวนเงินเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆก็ไปวงกลมนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมลากเส้นตามรอยปะด้วยนะลูกหน้านี้นะคะ ต่อไปหน้าต่อไปเลยค่ะเด็กๆเปิดนะคะลูกเขาบอกว่า ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะก่อนแต่ละคำเนี่ยนะคะอย่างเช่นรูปแรกคำว่าสับปะรด ทุเรียนองุ่นกล้วยเด็กๆก็ไปลากเส้นตามรอยปะก่อนนะคะทีนี้มาดูเรื่องของกิโลกับน้ำหนักกันนะคะ ดูง่ายๆเลยเด็กๆดูแค่เข็มเนี่ยเข็มลูกศรตรงนี้เห็นไหมคะชี้ไปที่เลขอะไรเอ่ยรูปแรก ชี้ไปเลขอะไรเอ่ย ชี้ไปเลข3เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปเอามาเลยหนูไปดูเลยลูกไปเขียนตามเขาเลยลูกศรอยู่เลข3เด็กๆก็มาเขียนเลข3ตรงนี้ตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะต่อไปทุเรียน ลูกศรนั้นชี้ไปที่เลขอะไรคะเลข3หรือเลข4ถ้าชี้ไปที่เลข4เด็กๆก็ไปเขียนเลข4 9 e นะคะในช่องสี่เหลี่ยมนี้ต่อไปองุ่นค่ะลูกองุ่น องุ่นมีหนักเท่าไหร่เอ่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยลูกศรชี้ไปที่เลขอะไรคะชี้ไปที่เลข1เด็กๆก็เอาเลข1มาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปกล้วยค่ะ กล้วย มีน้ำหนักเท่าไหร่คะลูก มีน้ำหนักเท่าไหร่ชี้ไปที่เลขอะไรก็นำมาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะในหน้านี้เขาสอนถึงเรื่องการชั่งนะคะการชั่งแบบง่ายๆของเด็กๆการรู้ค่าของตัวเลขด้วยนะคะเด็กๆไปทำนะคะหน้านี้หน้าต่อไป หน้าต่อไปค่ะลูกเด็กๆเปิดไปนะคะหน้านี้ก็ง่ายเหมือนกันเขาบอกว่านี่เรื่องนี้เกี่ยวกับขวดของแยมแล้วก็สอนเรื่อง การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะ จำนวนมากไปหาน้อยนะคะช่องแรกเลยหนูดูรูปองุ่นค่ะลูก รูปองุ่นเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพขวดแยมที่มีความสัมพันธ์กับสี องุ่นมีสีอะไรคะลูก องุ่นมีสีม่วงเด็กๆไปดูขวดโหลสิคะลูกขวดไหนเอ่ยที่มีสีม่วงเด็กๆก็ไปวงกลมนะคะรูปแรกสีอะไรสีแดงรูปที่สองสีอะไรคะสีเหลืองรูปที่สามสีอะไรสีม่วงรูปไหนเอ่ยที่ตรงกับรูปองุ่นสีที่มันตรงกับรูปองุ่นเด็กๆก็ไปวงกลมนะคะต่อไปรูปอะไรเอ่ยสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็นสีแดงแต่ในขวดโหลมีสีม่วงสีแดงสีเหลืองเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องไปวงกลมรูปไหนคะที่มีสีลักษณะสีที่เหมือนกับสตรอเบอรี่เด็กๆก็ไปวงกลมนะ ข้อต่อไปค่ะนี่เขาบอกว่าให้เด็กๆเรียงจำนวน ตัวเลขจากเลขน้อยไปหาเลขมากเด็กๆก็ไปดูนะคะ ขวด3ขวดเนี้ย แยมขวดไหนมีน้อยที่สุด หนูก็ไปดูนะคะขวดนี้มีน้อยที่สุดเด็กๆก็ใส่เลข1เสาธงขวดต่อไปตรงไหนขวดนี้2เด็กๆก็ใส่เลข2ลงไป นะคะต่อไป ขวดแยมขวดสุดท้าย ใส่เลข3ค่ะ คำข้อต่อไปเขาบอกให้เด็กๆเขียนตัวเลขเรียงลำดับจาก1 2 3เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยเด็กๆก็ไปดู รูปขวดโหลขวดไหนที่มี เยอะที่สุดเด็กๆก็ไปเขียนเลข1เลข2เลข3ไปเรียงลำดับ นะคะเด็กๆค่อยๆทำไปนะคะลูกถ้าตามไม่ทันหนูก็ตามกลับไปดูคลิปได้นะคะ อ้าวหน้าสุดท้ายแล้วค่ะลูกอันนี้มาฝึกเรื่องการลากเส้นนะคะ เด็กๆดูนะคะเส้นลักษณะเส้นมีอยู่2เส้นมีลักษณะของเส้นตรง เส้นที่2คือเส้นซิกแซกหรือหยักหยักนี่เองนะคะแต่เขาให้เด็กๆสังเกตไม่ใช่ว่าหนูจะไปเขียนได้เลยไม่ใช่นะคะเด็กๆมาฟังนะคะรูปแอปเปิลมีลักษณะผิวเป็นยังไงคะลูก แอปเปิลลักษณะเป็นผิวเรียบ นะคะแล้วก็เงาะมีลักษณะผิวเป็นยังไงผิวเป็นขรุขระเด็กๆก็ เขียนเส้นหยึกหยักหยึกหยักตามรูปภาพ คุณครูขอยกตัวอย่างอีกสักเรื่องนึงอย่างเช่น ลักษณะของผลไม้อะไรนะที่มีผิวเรียบ เด็กๆช่วยคุณครูคิดสิลูกเด็กๆเคยเห็นไหมส้มนะคะก็มีลักษณะเป็นผิวเรียบนะคะ แล้วที่เป็นขรุขระนี่เราหนูเคยเห็นไหมอะไรที่เป็นลักษณะขรุขระ ทุเรียนได้ไหมคะทุเรียนก็มีลักษณะผิวเป็นขรุขระนะคะ มาเริ่มกันมาค่ะลูกรูปองุ่นลักษณะผิวขององุ่นลักษณะเป็นยังไงลูกผิวเรียบหรือขรุขระคะถ้าเป็นผิวเรียบเด็กๆก็ลากเส้นตรงบนฝ่ามือนี้เลยเห็นไหมคะมือเล็กๆตรงเนี้ยเด็กๆลากเส้นคู่เลยนะคะเป็นเส้นคู่และตรงนะคะรูปต่อไปแตงโมมีลักษณะเป็นผิวเป็นยังไงลูกถ้าเป็นผิวเรียบหนูก็ลากเส้นตรง นะคะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรเอ่ย เด็กๆมองเห็นไหม ในนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเปิดควบคู่ไปกับเด็กๆเนาะ บางทีรูปในคอมมันจะไม่ชัดนะคะ อ๋อ รูปลิ้นจี่ค่ะลูก รูปลิ้นจี่ ลิ้นจี่มีลักษณะพื้นผิวเป็นยังไงคะ ลิ้นจี่มีลักษณะพื้นผิวขรุขระ เด็กๆก็ลากเส้นหยักๆนี่นะคะ เส้นซิกแซกนี่หยักขึ้นหยักลงสองเส้นคู่กันไปนะคะ ต่อไป ขนุนมีลักษณะพื้นผิวเป็นยังไงลูก ผิวของ ขนุน ถ้าขรุขระเด็กๆก็ ลากเส้นขรุขระ ถ้าเรียบเด็กๆก็ลากเส้นตรงนะ สับปะรด ลักษณะสับปะรด ผิวสับปะรดเป็นยังไงขรุขระหรือเรียบอันนี้ให้เด็กๆคิดเองนะ แล้วเด็กๆก็ทำเส้นบนฝ่ามือนี้นะคะลูก ต่อไปรูปสุดท้าย ชมพู่ค่ะ ชมพู่มีลักษณะผืนผิวเป็นยังไง เรียบหรือขรุขระคะ เด็กๆก็ไปดูรูปแล้วเด็กๆก็ลากเส้น สองเส้นที่คุณครูสอนแบบนี้มีแค่สองเส้นก็คือเส้นตรงและเส้นซิกแซกนะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหม นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ แบบฝึกหัดให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สร้างเป็นอัลบั้มนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ สร้างเป็นอัลบั้มของเด็กชาย เด็กหญิงนะสร้างเป็นอัลบั้มแล้วเราก็มาแทรกรูปภาพเป็นอัลบั้มกันมา เวลาส่งงานให้คุณครูนะคะ วันนี้คุณครูน้อยก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เนาะ เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดคุณครูน้อยเป็นห่วงและก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูน้อยขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ